สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับเช้าวันนี้ข่าวแรกที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือโซเชียลแตกตื่นสามีของดิวอริสราเคลื่อนไหวกลางดึกเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเล่นเอาชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอนหลังอยู่ๆเซบาสเตียนลีนักธุรกิจชื่อดังชาวไทเปสามีของนางร้ายสาวดิวอริสราก็ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวผ่าเผือกกระตุกช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาด้วยการไล่ลบรูปภาพซึ่งเป็นรูปในอินสตาแกรมส่วนตัวทิ้งหมดจาก สองพัน กว่ารูปตอนนี้เหลือศูนย์แล้วท่ามกลางกระแสร้อนแรงของสาวดิวกับกรณีหยิบยืมของหรูจากนักธุรกิจสาวมาดามแมนนี่ไปกว่า หกสิบสอง ล้านบาทแต่ยังไม่นำมาคืนงานนี้การไล่ลบรูปในอินสตาแกรมของหนุ่มเซบาสเตียนลีจะมีนัยยะซ่อนเร้นอะไรหรือไม่เอาเป็นว่าชาวเผือกทั้งหลายต้องจับตามองดราม่าเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะค่ะก็ถือเป็นข่าวช็อกวงการทีเดียวนะคะสำหรับชีวิตของนักแสดงสาวดิวอริสราที่ใครๆก็ต่างหลงรักและอิจฉาเธอกันทั้งนั้นเพราะใครๆก็มองว่าเธอนั้นมีชีวิตที่ดีดีมีสามีที่ดีและมีความเป็นอยู่ดุจดั่งเจ้าหญิงเป็นที่อิจฉาของคนทั้งโซเชียลแต่อยู่ๆเกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตถึงพลิกผันได้ขนาดนี้และแน่นอนทีเดียวว่าสามีเธอต้องเสียใจอย่างแน่นอนเรื่องราวจะจบอย่างไรนั้นช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปนะคะ